สวัสดีครับผมพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต๋อม อีสานแท้เมืองน้ำดำครับผม มื้อนี้ว่าสิมาเลาะเบิ่งหน่อไม้อีกพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้าน เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกว่าซั่น มันบ่พอกินครับ เบิดแล้ว เฮ็ดไว้เที่ยวก่อนนี่ครับ ก็เลยมาเบิ่งตอบักม่วงตอเก่านี่แหละครับ ที่สาวไก่มาเอาเห็ดขอนขาวมื้อนั้น มันกำลังสิขึ้นอีกพี่น้อง บ่าวต๋อมก็เลยสิเอาน้ำมาหดเพิ่น <laughs> มันเป็นตะเปาะแตะแปะอยู่
มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งอีก มันกำลังขึ้นเป็นดอกน้อยๆ จ้ะ ที่สาวไก่เอามื้อน่ะ เพิ่นขึ้นอีกจ้ะ ก็เลยสิหดน้ำเพิ่นไว้ มื้ออื่นเฮาจั่งมาเบิ่งอีกจ้ะว่า จะพอเก็บบ่ น่าจะพอเก็บเนาะ มื้ออื่น ไปจ้า บัดทีนี้เฮาสิลงไปเบิ่งหน่อไม้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง เฮาไปเบิ่ง เฮาสิได้บ่มื้อนี้
ต้นยางนา
อู้ ต้นใหญ่
ใหญ่เบิดละ
ใหญ่เบิดละ บ่มีหน่อเกิดใหม่บ่ พุ้นน่ะ บ่ได้มาจักเทื่อเลยจ้ะพี่น้อง
อาทิตย์กว่าเด้เนาะ บ่โดนเด้เนาะ
แม่น อาทิตย์นี่ล่ะคือ มันละใหญ่ไวเนาะหน่อไม้ โอ้ มีหน่อบ่ละบาดนี้ คือใหญ่เบิดแล้ว
เลาะเบิ่งกันเด้อ พอเล็มได้อยู่ดอกครับ พอได้เล็ม มาไม่ทัน มันใหญ่หมด
มาบ่ทันเพิ่นใหญ่ก่อน
ใช่ แต่เฮ็ดงานพี่น้อง
คลองเป็นตาใส่ปลาอีหลีนี่ หน่อน้อยมัน หน่อน้อยก็เอาโลดเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด เสียงกบไหม โอ้ย เป็นตาบ่อนเฮ็ดเบ็ดกบมาใส่กบบ่ เสียงกบโดดลงหลายหลายพี่น้อง
เสียงกบแม่นบ่
แม่น ได้ยินเสียงเฮาตัดไม้ก็เลยโดดลง
คือสิได้แต่ละหน่อ
อ้า พี่น้องเบิ่งต้นบักเดื่อ ต้นบักเดื่อ พุ้นน่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ มันเกิดอยู่กลางกอไผ่เลยจ้ะ
เสียงบักเดื่อตกลงน้ำ
เสียงกบที่
เสียงบักเดื่อตกน้ำเลย
โอ้ คืออยู่ในแท้เนาะ
บ่
ได้บ่ล่ะ
มันบ่น่ะ
ได้บ่ล่ะ หน่อน้อยนะ
มันแห้งไป
จักแล้ว พิจารณาเลย เอายากจ้า อยู่ใน หักเลย ตัดละ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาออกมาได้
ได้
ปลาบ่อน ห่วย สิบ่ได้มาลองจักมื้ออยู่บ่บาดนี้ ไม้นี่พี่น้องว่าจั่งใด
โอ้
โอ้
งามขนาดพี่น้อง
โอ้ย นี่คัก พุ้นทางในพุ้น อู้ บักงามหนึ่ง พุ้น หน่อบักใหญ่ปาน
มันสิเอาได้
โอ้ย แต่ฟันเปิดทางก่อนแล้ว <laughs> หน่อมันใหญ่เนาะจ้ะ หนามก็หลาย เดี๋ยวให้บ่าวต๋อมถางเปิดทางก่อนจ้ะ โอ้โห ขาวจั๊วะ ใหญ่อ้วนๆ แล้วจ้ะพุ้นน่ะ ได้บ่
ฟันได้เทื่อละหน่อย เทื่อสิขาด
ขาดแล้ว ขาดแล้ว เอาออกมาได้บ่จ้ะ
อึ๊บ โอ้ หนักบักคักเลย ปาด นอนอยู่นะพี่น้อง ขาวใหญ่งามครับ
โอ้ย
โอ้โห หนักพร้อม โอ้ เสียงปลา
ไม้นี่เป็นตาเด็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่ามายามยามคืนบ่ได้ หัวใหญ่ เป็นตาย้าน
ทางพุ้นมี ทางล่างมันแห้ง ฝนบ่มา โอ้ย
หน่อไม้เฮาพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกจ้ะ
ก็ต้องขนออกซะก่อนนะ
ใช่ หน่อยาวนี่บ่
อ๋อ ต่ำๆ อะ
โอ้ แม่นอีหลี งามเลย เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้
ขนออกแล้ว
ขนออก เอา ขนซะก่อนจ้ะ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง
สิได้ งามๆ ส่ำนี่ล่ะคือ โอ้ แข็ง นี่ นั่น
ตอนสิเอาหน่อข้างในพุ้นจ้ะ โอ้ ได้ออกมาแล้วจ้ะ ออกมาแล้ว โอ้ อวบๆ เลย โอ้ สั้น สั้นบักคักจ้ะพี่น้องพุ้นนะ แข็งเลยก็บ่เอาเด้อ ก็เลยตัดออกคือเก่า เอาข้างบนเลย เออ
แข็ง
หน่อใดอีกวะนี่ โอ้ ทางในมีอีกจ้าพี่น้อง แหย่กันทางใน แหย่กันอิงติ่งเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ
บ่สามารถที่จะดันขึ้นได้เลย
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วจ้ะ ขาวจั๊วเลย โอ้ ขาวงามขนาด มันอ่อนหนึ่งตัวนี้ มันขึ้นบ่ได้เนาะ
อ่อนเนี่ย มันขึ้นบ่ได้ มันใหญ่ตัน
พุ้นน่ะ โอ้ย ใหญ่คักพี่น้อง ไปบาดที่นี่ให้บ่าวต๋อมแบก
โอ้ย ได้
ได้อยู่ดอกข้างบนมันน่ะ ตื่มกัน เอาจ้าพี่น้อง อย่าสาวไก่ขนนั่น ขนหน่อไม้ขึ้นไปซอยกันก่อนเนาะ เฮาก็จะปอก ปอกไปเลยเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งสิบ่อั่นคาย บาดเมือ เพราะว่าสาวไก่เอามอไซค์มาก็สิใส่ ปอกใส่ถุงปุ๋ยกลับเลยจ้ะ ไปจ้ะ มาจ้าพี่น้อง บาดที่นี่สาวไก่สิพามาปอกหน่อไม้เมือเลยเนาะจ้ะ ไปฮอดเฮาก็จั่งได้เฮ็ดเลย ปอกอยู่ข้างหน้าเลย ข้างนอกไหน ยุงหลาย สวยๆ เลยพี่น้อง ปอกอันใหญ่ก่อนเนาะ พุ้นนะ โอ้ พี่น้อง มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้เนาะ หน่อไม้บ้านเนาะจ้ะ มันก็เลยใหญ่คัก ใช้มือปอกไปทีละอัน อันบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง มันหนา เปลือกมันนี่ เปลือกเพิ่นนี่หนาคัก คันใช้มือปอกทีละอัน เจ็บเล็บจ้ะ ต้องจั่งซี้เลย จ้ะ แบบนี้ไปเลย ปอกแบบใช้มือเอาออกจั่งซี้เบิดซุอัน เจ็บมือจ้ะพี่น้อง สาวไก่บ่ถนัดพร้อมละ เนี่ย ไปจวดจวดจวดเอาเลย โอ้ย ใหญ่คัก เฮ็ดไว้ก็กินดีดีพี่น้อง ซุปแน่ แกงแน่
ตัดสองข้อนั่นออกโลดบ่
ตัดสองข้อนี่ออกเลยเนาะ
มีดน้อย
มีดน้อยก็น้อยคักๆ นะ นี่เด้ เสียดายมัน ยังอ่อนอยู่เด้นี่ อื้อหือ
โอ้ แข็งโพด นี่ส้มสิแข็ง
จั่งไปเล็มเอาเนาะ
ต้องฝานเปลือกออกบ่
จั่งไปเล็มเอา โอ้ย คือสมบูรณ์คักแท้เนาะพี่น้อง หน่อไม้แหม อ้วนตุลุอยู่คือผู้เฮ็ดขนาด อ้วนคือสาวไก่ฮ้ายวะ หน่อไม้ก็ได้ ใหญ่ๆ ตันๆ ซะล่ะ อุ๊ย ฝนบ่ตกเลยจ้ะ น้ำอยู่นาก็แห้ง บ่าวต๋อมก็เลยบ่ค่อยได้ไปใส่ปลาเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำมันบกแล้ว ปลาก็บืนลงหนองไปแล้ว ก็เลยได้หาหน่อไม้เลยจ้ะพี่น้อง หาหน่อไม้ ไปถ้ากินซะก่อน ป๊าด ตกมาซื่อๆ ก็ปวดแขนมาที่
เป็นกระสอบใส่กับหน่อไม้เด้อพี่น้อง
เอากระสอบมาหน่อยโพด
เพิ่นดันขึ้นบ่ได้เนาะ มันก็เลยเป็นทีๆ นี่เนาะ
แม่น
ทีงาม มันอ่อน
เนี่ย อุ้ย อ่อนๆ กรอบๆ ซะล่ะ มึงเนี่ย
ถ้าไปปาดอยู่เฮือนเอา
เอา มันสิหนักบาดเมือนี่แหล้ว มันเอาได้ก็เอา มันแข็งแล้วก็บ่เอา จั่งไปเล็มเอาเนาะพี่น้อง
กรอบ
กรอบ แกะบ่ได้จ้ะ มันแข็ง ใส่มือบ่ได้เลย ใส่เล็บบ่ได้เลย มันแข็ง ต้องทา เอาอันนี้ออกซะก่อนจั่งอันนี้ได้
แบบยอดเจดีย์
งามคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นี่ อ้วนใหญ่ๆ ซะล่ะ อวด อวดหน่อไม้ <laughs> บ่มีแนวอวด อวดหน่อไม้ หมด ตรงนี้มันหาอัน มันละบ่อัน มันละหาทางขึ้น มันละเบี้ยว บิดเบี้ยวไป หาทางขึ้นบ่ได้ จุ่มดงโลด เฮ้ย งามคักงามนี่ <laughs> ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยใส่เมือได้บ่
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หอบเลยจ้ะ
หอบไปยังไปถิ่มเนาะพี่น้อง
ซุมน้อยๆ มันกำลังป่ง ย้านมันแห้งไปเลยอยู่จ้ะ ซุมหน่อมัน มันฝนบ่มาแหม มันก็ท่าฝน หน่อน้อยเพิ่นย้านแห้ง ฝนบ่มา 2 อาทิตย์แล้วจ้ะ มื้อนั้นหน่อน้อยหลาย ว่าจั่งมาเอาว่าซั่น บ่มีเวลามา <laughs> มันละใหญ่ท่วม <laughs> ใหญ่ท่วมหมดแล้ว ดอกน้อยๆ โอ้ อัน ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ว่าซั่น หน่อน้อยๆ จั่งสิหลายหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามัน เพิ่นแห้งเบิดแล้ว ฝนบ่มา เพิ่นก็แห้ง ดอกน้อยๆ ว่าแม่นเห็ดบัดนี้ อยากไปเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ สุดท้ายแล้วจ้ะ หน่อสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย หน่อไม้เฮา ขาวจั๊วะ เบิ่งกระสอบใส่บัดทีนี้ ยัดๆ กันไปแล้วเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ไปฮอดบ้านเฮาก็จะจัก ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มเลย เอาไว้ถ้ากิน ก็สิบ่ได้หลายดอกพี่น้อง พอแช่น้ำคั้นอิหยังแล้วก็ มันก็ยุบลง ก็สิเหลือหว่าง 7-8 ขวดนี่แหละจ้ะ 7-8 ขวดก็ 3-4 มื้อจั่งซี้ มันเริ่มเป็นจักหน่อย เริ่มส้มออกเป็นจักหน่อยก็แกงมันจะพอดี สาวไก่สิบ่เอาไว้ บ่ค่อยเอาไว้โดนเนาะ คันเอาไว้โดนหลายมันก็จะส้ม
แช่น้ำเข้ามาก็กินได้กินไวๆ
แม่น ก็จะเอาไว้จัก 3 มื้อจ้ะ 3 มื้อ 4 มื้อ ก็พากันเอามาแกง หาแนวแกงแล้วจ้ะ กินดีจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดไว้เนาะ
ครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต๋อมกะสิลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่าสิเมือแล้วล่ะครับ ค่ำแล้ว หน่อไม้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ มันบ่หลาย มันสูงเบิดแล้ว เอาบ่ได้ครับผม
แต่ว่าก็งามๆ จ้ะพุ้นน่ะ ขาวๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้ะ
บ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง เฮ็ดพอกินก็เอาไปส่ำพอกินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เอาไปหลาย ต้องเอามอไซค์
เอามอไซค์มา ถุงปุ๋ยก็เอามาน้อยๆ พี่น้อง <laughs> ครับผม คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผมพี่น้อง ครับ ฝากรับชมคลิปหน้าครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พอดีละ ถุงก็ได้ <laughs> เอาเนี่ยมามัด
เต็มถุงน้อยพอดีจ้าพี่น้อง กลับบ้านเลยจ้าพี่น้องบัดนี้